กินได้ ก็อร่อยดี
กูเลยบอกเออกูบรรยายไม่ถูกว่าหาอะไรเปรียบไม่ได้เลยครับ
เหมือนเป็นถั่วป่ะใช่ไหมอันนี้คือเป็นถั่ว
ง่าย มันไม่มีอาหารไทยที่มันเป็นอย่างนี้
แล้วกินได้อยู่มันก็ใช้ได้อยู่ มึงยกแขนมึงสูงสูงแบบนี้ให้กูหน่อยของกล้องมือไม่กล้องมือ
นี่เหรอ
ยกแล้วกดกล้องลงมันจะได้เห็นแบบ
นี่เหรอ อ่ะ
แล้วก็ป้อนใส่ปาก อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเออมันต้องอย่างนั้นเดี๋ยว ไม่พูดเองไม่ขอเอง ถามเขาที่
เก็บนาฬิกา
คุณเป็นห่วง อาลี
มูยิงคา คืออะไร
ไม่รู้ อ่า พี่ครับ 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 เอา
ไอ้
น้องครับเอา เนี่ยครับ
อันนี้คืออะไร
เอาเลย
เอาละครับ อ๋อ
อ๋อนี่คือ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้คือสมมติว่า
กิมจิ
เหมือนกิมจิเลยเนี่ย อืม มึงเอาซ่อมแตะดู
อ่ะ
มึงเอาซ่อมแตะดู
เนี่ยกูลอง
แล้วกินมิกดู
โทษโทษโทษ
อันนี้เหมือนเส้นขนมจีนป่ะ
ใช่
อ๋อเหมือนเส้นขนมจีนเส้นขนมเฮ้ยเหมือนอะไรนะ
แล้วก็ผัด ก๋วยเตี๋ยวเส้น
เออไม่ อันนี้ไม่ออกเหมือนอะไรวะ มันก๋วยจั๊บป่ะ
ไม่เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จะออกไปทาง ก๋วยเตี๋ยวเส้นมากกว่า
อ่ะลองชิมสิ ชิมเลยชิมเลย
ขอไม่ ขอไม่
แล้วก็ สรุป หรือว่าเป็นไง
ก็คือประมาณขนมจีนใส่น้ำยาบาง
อ๋อ เออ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 
ๆ แล้วกูก็มาผสมอันนี้ หอมแดงขอได้ไหมหอมแดงทอดกี่ชิ้นอ่ะ นี่แหละทำให้กูอยู่ได้ น้ำข้าวทอดกูโอเคนะ